วันไหน
กินหมดแล้ว
อ๋อ
ทำไมหมดแล้วอ่ะ
ไม่ทันนะนุ่ง ใครอยากได้อีกกดมาหน่อยเขาว่าอยากได้ มาเปลี่ยนอะไรไปโยได้ก็ต้มเลย
พอเช้าได้เหรอ
เนี่ยกำลังเปิดอ๋อถ้าไม่กดจะได้ไหม
ใครกดไม่ทันกดหนึ่งจริงปะเขาจะทำโอให้เหรอจริงๆวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหยุดของแม่ครัวนั้น เอ้า
190 กรัมค่ะ
ใครยังไม่ทานกดหนึ่งมา
อุ้ยมีคนกดเต็มหมดเนาะ
อุ้ย
ใจเย็นดิ
อุ้ยเผ็ด
เย็นแพ้
ไป อยากกินเปล่าซะด้วยไอติมอยู่ไหนลูก เอาไอติม
โอ้ยอะ
มีมะเขือไหม
กินไปก่อนโอเคแล้วกันนะ
บอกก่อนว่าเผ็ดนะเพราะพี่ยูเป็นคนกินเผ็ด
ข้าวร้อนๆไข่เจียวทุกคนเออ
ข้าวร้อนๆไข่เจียวใส่ผัก ใส่ไปเลยอันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานกินได้เลยนะ
เราใส่มันอะไรก็ประหยัดมะม่วงหิมพานต์อย่างนี้เลยค่ะ
ไปไม่ก็ว่าครอกไทยโล
นี่หยอบปลาแบบนี้เลยค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้กี่เซตก็ได้เท่าไหร่
นี่คนเนี่ยต้มจืดสักตัวอยู่อ่ะ ไปดูก่อนจ้ะ
พรุ่งนี้เลยนะ
เดี๋ยวเราดูสิ
พรุ่งนี้เหรอ เอาพรุ่งนี้ก่อนจิ ไตปลาเราทำเรื่องส่งเลทได้กี่วันครับคุณปาย เผื่อไว้ ได้ใช่ไหม
น่าจะได้ให้ พี่มีอยู่ก็ร้อยส่งรายละเอียด
ได้
ตอนนี้ก็ว่าเรื่องถ้ามันไม่มีปัญหาติดปัญหาอยู่ที่สติ๊กเกอร์
หนึ่งนายกี่กระปุกเอา
เพราะว่า
ต่อเช้ายืนมาเลยได้จะได้
เขา
อะไรนะ5,000
ตอนนี้เรื่องแม่ครัวไม่ได้มีปัญหา มีปัญหาที่สติ๊กเกอร์เพราะเราไม่คิดว่ามันจะปังขนาดนี้
แล้ว
เราสั่งสติ๊กเกอร์มาน้อย ตอนนี้กำลังเร่งโรงงานสติ๊กเกอร์ให้ค่ะ
สรุปได้หรือไม่ได้เห็นพี่กันว่าได้
เราเด็กสติ๊กเกอร์ของถ้ามันมีสติ๊กเกอร์มันลำบากไง
โรงงานติ๊กเกอร์อยู่ไหนมาตัวไอ้
เนี่ย
ตัวอย่างนี้ มีฮาลาลนะทุกคน ร้านอาหารของสามบ้านสามีอะ ธุรกิจบ้านสามีอะมีฮาลาล มีร้านสาขาอิสลามด้วยที่น้ำตกนะคะ มีไทยพุทธแล้วก็มีในเมืองหาดใหญ่ ชื่อร้านวังร่มเมืองเป็นร้านของครอบครัวสามี
สงขลาค่ะสงขลาของพ่อจังหวัดไหนสงขลา
หาดใหญ่หาดใหญ่
สงขลาสงขลา
หาดใหญ่ เดี๋ยวค่ะถามเรื่องสติกเกอร์แป๊บ
บอกว่าโก้ตักตักตักปุ๊บก้นว่าจิ้มก้นก็แป๊ด
แป๊บ ต้องกินกับไข่
โอ้ไม่ติดสติกเกอร์กันไม่ได้
ไม่ได้เนี่ยบดูกระจาดแม่เลย แป๊บนึงค่ะทำเรื่องให้อยู่
เดี๋ยวพี่คุยกันไปไม่เป็นไรไม่ขอ
โทรไปเลย พี่การงั้นเราปล่อยไปก่อน1,000 กระปุกนะ1,000 เซตนะ เพราะมันส่งเลทได้ 2-3 วันอยู่ ตะกร้าหายเหรอ
ลูกค้าต้องบันทึกหน้าจอเองนะครับมันเป็นหมายเลขของลูกค้า
ป้าน้อยตะกร้าหายบี ตะกร้าไตปลาหาย คุณไหวมะ ลูกค้าทางบ้านที่เป็นคิววันนี้กลางวันก็ติดต่อไม่ค่อยได้อยู่ค่ะตอนนี้
อ๋ออันนี้ลูกค้าต้องบันทึกเองครับแล้วก็เอาไปต่อยอดเองได้ให้เจน
หน้าคอมเหรอ
ไม่ใช่หน้าจอบันทึกหน้าจอได้ลูกค้าไปต่อยอดในการ
บันทึกเองได้เลย
บันทึกเองได้เลยครับ ตอนนี้ไลฟ์ไตปลาอยู่ครับพี่แต่ว่าไตปลาก็เป็นของพี่
โอเคป้าน้อยแป๊บนึงขอเงียบก่อน
ใช่ครับสองไลฟ์สอง
ปล่อยอีกพันหนึ่งก่อน ค่ะทุกคนปล่อยได้อีก1,000จบ แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนแล้วว่าถ้าได้อีก เอาตะกร้ามีปัญหาแป๊บนึง น้องบีแก้อยู่ใช่ไหมโอเคได้อีก1,000 บ้านค่ะ ตะกร้าหนึ่งกระปุกเดี๋ยวทำให้ตอนเย็นอ่ะสั่งกราฟิกเลย ขอรูปหนึ่งกระปุกด้วยค่ะ อร่อย พร้อมยัง ลุ้นบ้านด้วยนะไปลุ้นบ้านด้วย ใช่โบทูอยากซื้อเพราะเจนนี่หรืออยากซื้อเพราะว่าเป็นไตปลาวังร่มเมือง วังร่มเมืองจ้ะ หนึ่งกระปุกได้ตอนเย็นนะคะ อันนี้ขอทำหนึ่งแถมหนึ่งก่อนกลางวัน เดี๋ยวแก้ตะกร้าแป๊บเดียวค่ะ แป๊บนึงนะทุกคน
ยังพี่บีแก้อยู่ใช่ไหม หรือว่าพี่แก้เพราะว่าพี่อยู่หน้านี้อยู่
พี่เจนันได้แกเลยค่ะทีม TikTok อยากชิม
อยากชิมเหรอคะ TikTok อยากชิมเหรอมาเร็ว
เออ
ที่เป็นจานอ่ะ
กดสั่งด้วยนะ คนสั่งไปแล้วสั่งไปแล้วด้วย
อุ้ยทางทานหนอเก่งจัง
แต่เขาอยากชิมมัน เขาอยากชิม
มา แก้ตะกร้าแป๊บเดียวค่ะ ไตปลาวังร่มเมือง ไตปลาวังร่มเมือง
เราสักครู่นะคะกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ
โอเค ตรวจสอบแล้วนะ
จ้า
แต่สินค้าตัวต่อไปคืออะไรป้าน้อย
เป็นรูสค่ะ
พี่การแล้วก็พี่การสรุปกับแม่ครัวมาเลยว่า ได้วันไหนเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะได้ขายเรื่อยๆนึกออกไหมพรุ่งนี้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องรอ11อ่ะ คือเอาให้ชัดมาเลย
ถ้าน้องบอกว่าวันละ2,000อ่ะก็ไหว
วันละ2,000หรอ น้อยเกิน
หรือว่าวันละสี่ก็
วันละ4,000นะ
ลองเอาของให้มาดูนะครับ
วันละ5,000
โอเค5,000
ตั้งแต่พรุ่งนี้ ได้ไหม วันละ4,000ก่อนนะ แต่มันเก็บได้นี่ข้างนอก7 ถึง 10 วัน วันละ5,000มา ต้องทำเองเพราะว่าทางนี้เดี๋ยววุ่นวาย
ทางนี้คือทีมงาน
ไม่ทันกันเลย
ไม่ทันกับคุณพี่ค่ะ
มันอัดได้นะคุณพี่เขาทำไม่เป็นหรอ
แต่จอคุณหน้าช่องของคุณแม่ไม่ขึ้นเพราะว่าเขาอยู่ประเทศนอกเขาตั้งเวลาของ
เพื่อนล่ะ ทีมงานที่ไทยบริษัทที่ไทยไม่มีหรอ
อ๋อที่ไทยมีเพื่อนค่ะพี่
ที่เขาดูไลฟ์อ่ะ
ไอ้เพื่อนที่ไทยแกไปแล้ว
มาแล้วเหรอป้าบี บอกมาหน้าโปรไฟล์พี่อ่ะ มา
โอเค
300ถ้วนเหมือนเดิมเลยนะ หยุดร้องไห้อกหักแล้วใช่ไหมใครวะ ใครร้องไห้อกหักคะพี่